เกมมัน delay นะ พิมพ์บอก
ปิงผมเจ็ดสิบหกปกติ
ใครเล่นบาตูดอ่ะ
พิมพ์ ฉันเองพิมพ์บอกเพื่อนร่วมทีมก่อนว่าฉัน lag ping เท่าไหร่วะเนี่ย
อย่ากัดฉันที่ไปกัดอีสองชิ้นนั้นสิ
หกสิบแปด ฉัน lag อะ
มันปิง มันปิงเจ็ดห้า
อุ้ยตรงกลางเขามากันแล้วว่ะ ส่งแมวส่งแมวไปก่อน
มาแทงให้ฉันหน่อยได้ไหมฮะอีหอย
เคลียร์ เคลียร์คีปไม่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 อย่าอย่าเอาอย่าเอาเบโลน่าไปแล้ว
หนีค่ะไม่อยู่แล้วนะคะขอให้ตายค่ะ บ๊ายบาย
อืม คีปมาคีปเข้าคีปเข้าคีปเข้า อีสุดสุดสุดคนนี้มันใจกล้าอยู่สุดคนนี้มันใจกล้าช่วยเพื่อนทางซ้ายหน่อย ทำไมเขาเคลียร์กันเร็วจังวะ
โอ้ยมันปิดไฟอ่ะอีเลว
เอาชิบหายผมหลุดหลุด
ใช่โอ้ยลุม
นี่แน่ stop but now
คีบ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 
คีบหยุดหยุดเข้าไปชิ้นเดียว มาช่วยกันตีหน่อยฉันจะตายห่าแล้ว
จะรู้ถอยจะรู้ถอยจะรู้ถอยวู
อือ้ อ๋อ
ขนาดนั้น
มานี่นี่นี่ เบนจัดการเร็ว เออ
พายุพายุ
อีนี่ด้วยไม่ทันว่ะถอยเบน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 ถอยถอยถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ไปเลยครับไปเลย
ถ้าเขาอยู่แล้วเขาไม่กลับบ้านเขาจะโดนเราสองคน
อุ้ย
อืม
นี่แน่ต้นไม้กัดมัน
ระวังทางซ้ายระวังทางซ้าย เอชูบาลองกับซุดมันจะหาโอกาสอะระวังนะฉันกลับบ้านก่อน
ผมว่าต้องเล็งสุดก่อนเลยครับผม
ช่วงแรกมานาไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
เอาละ
ฉันว่าชูบาลองอะน่ากลัวกว่าซุดอีก
ทำอะไรอย่านางเคลี้ยงขวานเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยกลับไม่ได้อะ
กลับได้แล้ว
ช่วยฉันด้วยกลับบ้านแล้ว
อุ้ยอุ้ยอีนี่ดูดอ่ะอีนี่ดูดอ่ะ
อืมดูตอนผม
กัดมันเด็กๆกัดมัน
ช่วงแรกมานานั้นทำไมฉันกระตุกจังเลยวะเนี่ย
เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันกระตุกเหมือนกัน
กระตุกใช่ไหมวิ่งวิ่งอยู่แล้วแบบสั่นยิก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 เลย
ใช่มันมันคือคือ
อุ้ยอุ้ยแสงอะไรพุ่งผ่าน
ลาทีมเรา ulti หรือลาทีมมัน ulti วะมันมีลาสองคน
ทีมเราทีมเราเมื่อกี้สีเหลือง
งงมากเลย
ออกมาเป็นสีม่วง
ulti จะพร้อมในอีกสิบวิ เดี๋ยวฉันฉันเข้าได้อยู่เดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนให้มันลง skill ใส่ฉันให้หมด
สิบวิสิบวิเหมือนกันครับสิบวิ
ให้มันลง skill ใส่ฉันให้หมดเนี่ย อ่ะมันลงมันลงใส่ฉันละ ซุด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 
มาแล้วมาแล้วอันตีมาแล้ว
โอเคมี ulti แล้วนะ
ริมพุทธโอ้โหอยู่ตรงนู้นเลย
พลังดอกบัว
นี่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 ต่อไอ้นี่ต่อเออ
เมื่อกี้ฉันปล่อยผักโดนไหมน่ะ
โหโดนปิดไฟ
โดนแต่โดนอยู่นะเจลูได้อยู่ ถอยแล้วนะ
ฉัน ฉันกำลังเลงอยู่เลยอยู่ดีๆหน้าจอก็มืดอีได้มันปิดไฟอ่ะ
มีตัวล้วง
ไม่ได้ทำไมมันโดนความ damage ล่ะ
คือบอกเลยว่า <laughs> ตัวล้วงสองตัวสุดยืนยากมาก ช่วงแรกไม่อุ้ยขอซื้ออันนี้ก่อนอันนี้เงินพอดี
มาเดินชนดอกไม้ฉันหน่อยได้ไหม
เฮ้ยซูดมันออกบีดด้วยว่ะมันจะไม่ออกเอจิส
ใช่
โอ้โอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ขอคีฟค่ะขอคีฟ
อ้าวไม่ทันแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ
I'm building stacks
No
อุ้ยมันดีเลยอ่ะ
ได้ก็ ผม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 พอได้อยู่ อ๋อเข้าแล้วว่ะเข้า
ไม่ไม่ไม่ฉันฉันเอาคีฟเฉยๆฉันเอาคีฟเฉยๆ เดี๋ยวถ้าถ้าจะเข้าบวกแล้วเดี๋ยวบอกทางขวาระวังลาวา
อ่า
เอ
น่าลาวาน่าลาวาน่าลาวาน่า ลาวาน่าลาวาน่าลาวาน่านี่นี่ลาวาน่าลาวาน่า
อ๋อ ลาวาน่านี่มันสไตรเกอร์จากบีดีโอ
มันตัวบางมากเลยดูมันดิ
นี่แน่
ฉันขอคีฟเดี๋ยวลูกฉันขอคีฟฉันขอคีฟ
มาคีบเร็ว มาตีสิเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ตีอยู่ อ้าย
อ้าวตายเลยใคร
อะไร
อืมอืมอืม
ตาย
อะไร
อืมอืม
อ่ะ
ผ่านหน้าฉันไปคะ
คอหักอะไร
เทพลา
นี่ส่งแมวไปกัดซุดค่ะ
ทำไม
เอาไหมคะ อุเลอคะ
อืมหยุด
ที่จะ
อุเลอคะอุเลอคะเจลูตีเราอีกทีด้วยเจลู
นะ อีกทีหนึ่ง
เออ จะเข้าแล้วนะมีอันติแล้วนะ
มีมีมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
เข้าแล้ว ลาลาลาข้างหลังลาข้างหลัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้า
มันปิดไฟอ่ะเอาฉันได้เฉยเลย
เรียบร้อย
อู้
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอันติใส่ตกใจ
นี่ไอ้นี่อยู่คนเดียวเก๋าเก๋า
เสียงลาอันติทีคือตกใจมากอะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้มันปิดไฟอ่ะแล้วฉันได้ใครมาก็ไม่รู้อ่ะ
ได้ได้เทพลาครับ
ทีม ทีมนู้นไม่มีคนหลุดใช่ไหมโอเค คีฟค่ะขอคีฟหน่อยค่ะ
เฮ้ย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 นี่แหลมแหลมแหลม
ของฉันของฉัน
เราแหลม
เขาเข้าให้เพื่อนเขาเข้าให้เพื่อน แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนตามไม่ทันหรอก
เอาไปค่ะเอาไปค่ะเข้าใช่ไหมเอาไปค่ะเอาไปค่ะเอาไปกินค่ะ
อืม
ลาวาน่าเข้าแบบนี้ให้เพื่อนไม่ได้นะลูก
คลิปมาคลิปมา
มาฉันได้แล้วนะผักตกชวา
อ่า อุ๊ยตัวไอ้นี่สวยจังเลยอะ
ตัวอะไรปลาหมึกเหรอ
เนี่ยไอตัวใหญ่เนี่ยตัวตัวใหญ่ทีมเราอะ
ล่อน
นี่ผมไปซื้อของแป๊บนึง
แถม นี่ยีแล้วอีอี skin อี skin นั้นนะที่มันเรียกเด็กมาอ้วกอะ แล้วมันจะมันอ้วกในน้ำมาหล่อน
ทีมไหน skin ไหนวะเพื่อนเราตายอยู่
โดนซุดเผาไป เอาที่หาย
เพื่อนเราเข้าตอนที่เราไม่อยู่กันอะ
เออผมไปซื้อบีดกับไปซื้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตีอันตี
โอ้เลิศเลิศเพื่อนเราเข้าตอนนี้ฉันกำลังเอา buff อยู่งงเลยอุ้ยเลิศมาก
นี่แน่ใบไม้ว้าย
เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
อ๋อไม่โดนแล้ว ผมไม่รู้ว่าเข้าต่อว่ะ
มึงไม่รอด
ไม่งั้นต่อ
นี่มันปิดไฟชูบาลองอยู่ข้างหลังหล่อนอ่ะแถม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 
เฮ้ยเฮ้ยปิดไฟปิด ผมผมไม่เข้าแล้วกัน
มันจะตายแล้วนี่แน่ว้ายไม่โดนมัน
เฮ้ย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 มีมีตายว่ะ
คือเมื่อกี้มันปิดไฟใส่ฉันน่ะ
ดูดมันดูด ว้ายมันจะตายแล้วอีกทีนึง
โอ้ย อยู่ข้างหน้าเราพอดีเลยทำไมเราถึงไม่ได้กันนะ
<laughs> โดนเจลูลาด้วย
ไม่เป็นไรครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย ได้คิวถือเป็นดีที่สุด
นี่ผักตกชวาแล้ว ยังไม่มีอีกสิบวิ
ผมยังออกของแท้งอยู่เลยวะผมรู้สึกว่าหลังๆผมเริ่มไม่โดนฟอร์กันแล้ว
นี่แมวฉันกัดแรงมากอ่ะ
ว้า
โหแรงจริง
โอ้โอ้คีบคีบ
มันจะผ่าโอ้
ขอคีบขอคีบอันนี้มากินเลย
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไร
นี่ฉันปล่อยแมวไปกัดซูดอยู่
ฉันเกียมรัดอยู่นี่แน่ เอาไม่โดน
เอามาเร็ว เออซุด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 แหลมซุดแหลมซุดแหลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดสุดหลง
ซุดเข้ามาขนาดนี้เธอต้องตายแล้ว
นี่
หลงหลง
ล่ะซุด
นี่นี่ผักตบชวาผักตบชวาว้ายมันตายก่อนอ่ะมันตายก่อนอ่ะ
โดนล็อก
<laughs> ฉันว่าแล้วมันต้องมีคนเอาผักตบชวามา ลาเราอันตีใส่คีฟเลยว่ะ
นี่แน่
อืดหงานะคะ ลาวาน่าเอาใช่ไหม
เฮ้ย เมียนตีแล้วเมียนตีแล้ว
ลาวาน่าลาวาน่าลาวาน่า
ตีลังกาถอยหลัง
โอ้โหอย่างเถื่อน ผมผมไปแล้วนะผมไปนะประเทศ
ฉันอันตีแล้วนะ ฉันอันตีแล้ว
แขมมันจะตายแล้วมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแขมข้างหลังหินน่ะ
สุดเอจิตเอจิตเหรอเอจิตเหรอ
โอ้
ตายหรือยัง อ่ะขอละกันนะคีปอันเนี้ย
เลย
ทีมนู้นยืนไม่ได้เลยว่ะ
ฮิว ฮิวตัวเองก่อนค่ะฮิว
มันโดนล้วงยับมาก คนเล่นซูดคงเหมือน <laughs> คงน่าจะกรี๊ด
เลยโอ้ยโอ้ยตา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 ย
อุ๊ย
เฮ้ยไปไป
ตายตาย
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
ไม่เห็นยัง
ผักตบชวา
อ้ายลัดไม่ทันว่ะ เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังลาวาด้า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 ข้างหลังข้างหลัง
ตัวอะไรอยู่ข้างหลังฉันน่ะ นี่แน่ยิงยิงเด็กกัดทีไอ้ไม่โดน
เอามัน ฉันอุตส่าห์บลิงค์เลยนะ <laughs> อยากได้เวอร์ขนาดบลิงค์เข้ามาเลย <laughs> ทำไมเมื่อกี้ฉันไม่ได้วะ
นอนอีเจ๊ผักนี่โดน nerf อะไรหรือเปล่าเนี่ย สึก
มันเหมือนจะโดน nerf อยู่นะ
ห้าสอง
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้เหมือนหนีวาก็โดน nerf ถ้าจำไม่ผิด
อ้าว นางนางหนีเอี่ยไปทำอะไรผิดนะ
หนีเอียเหมือนว่าทหารจะวิ่งไม่เร็วเหมือนเดิมละที่ตอนแรก
อ๋อเหรอ
ตอนแรก buff มาเร็วอะจำได้ปะ
อุ้ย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 กระโดดแล้วค่ะ
เจะรู้จะนะเข้าแล้วนะมีมีผักตบชวาไหม
ฉันไม่มีผักตบชวา
เมียนตีนะครับผมเมียนตี
โอ้ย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  มานะ มีอันติในอีกสิบวิว่ะแต่ว่าได้อยู่
อีซุด อีซุดมันจะขิดแล้วอะ
ไม่รู้ค่ะปล่อยแมวไปค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อฉันหิว
ฉันมีอันติแล้วนะ
โอเค อีซูดนี่แน่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ของฉันค่ะนี่เนี่ย
นี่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 
เด็กๆกัด
อหย่างวะ
นี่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 
เด็กๆกัด
ไปเบิดเลย
วิวิข้างหลัง ว้าคีบหนึ่งชิ้น
ปล่อยแมวไปตีคีฟค่ะ
ขอละกัน
อ่า
และหล่อนก็ยังจะ top damage อีกนะโอ้โหถึก
<laughs>
เอาปิด
อ้าวปิดไฟทำไมอะ
มืดตื้อตื้อเพื่อนเรากำลังโดนไล่ฆ่าเนาะ
ไม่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 ของฉัน
เขาไม่ทำ damage ให้
โอ๊ย
เอาเอาเราไอลาวาน่ามันกด
ตาย
Aegis ว่ะ นี่อีลาทีมเราเนี่ย ulti ใส่ creep หลายทีแล้วนะเห็นอยู่เนี่ย
ลาวาน่านี่ไม่มีใครช่วยมันเลยว่ะผมนี่ฟันฟรีเลย
กัดมันกัดมันเด็กๆอ้ายเด็กฉันยังเดินไปไม่ทันเลยนางแขม
<laughs>
เฮ้ยสุดนัดนะ
อุ้ยของฉันของฉันนางแขมหยุดอ้ายไม่ได้
โอ๊ย ฉันอยู่ข้างหลังเธอเจลูนั่นไม่ใช่ฉัน
อ้าวแล้วอีนี่คือใครอีถือดาบเนี่ย
เบนซ์ไง
<chuckles>
อ้าย
ผมเองผมเอง
อ้ายกีหัก กีจะหักแล้วอ้ายออกไป
เอามาเลยเอามัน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  ฉันกดกระโดดแล้วมันไม่ยอมกระโดดอ่ะ เพื่อนฉันคงอยู่กันได้แหละปล่อยแมวไปก่อน
นี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยชิบหายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ใจเย็นใจเย็นลูกพี่
สูดไปฆ่ามันเร็วสูดวิ่งไป
อุ้ยระวัง <laughs> เสียดายจังเลยทำไมเบนไม่ตาย
นั่นน่ะสิเออผมแปดศูนย์นี่หว่าตอนนี้โถเอ้ย
ว้าวอุ้ยอุ้ย หยุดเลยนะนางหอย โยนไปแล้วค่ะ
โยนแล้วเหรอ
โยนไปนู่นแล้วค่ะหน้าบ้านนั่นน่ะ
แมวสามตัวค่ะแมวสามตัวดิฉันได้โปรดช่วยฉันด้วย
อยู่รอดอยู่ มันไม่ตามเลย
อู้ ดูมันโดนแมวฉันกัดไปเยอะอยู่นะเนี่ย
อุ้ยชั้นสิบศูนย์สิบแปดค่ะ
ทำไมฉันตายอ่ะ
ว้าโดนโดน โดนขิงทับว่ะ
นี่มันหนังคนละม้วนกับตาเมื่อกี้เลยนี่หว่า
เมื่อกี้นี้เราแบบว่าอ้อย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 โดนสตัน
เนี่ยตานี้เป็นตาที่ฉันควรจะเล่นเมดได้อ่ะ อืม
การที่ผมก็ควรจะออกของ damage ได้
อุ้ย เด็กเด็กเด็กกัดมันลูกกัดมัน
มากเลย
กัด จกกี
ไปว่ะ
ถึงขั้นปิดทันทีเลย ช่วยเพื่อน
ไปแล้วผมไปแล้วครับพี่พ่อพี่พี่น้อง
เข้าด้วยเข้าสุดเข้าสุดแล้วเข้าสุดแล้ว
ไหนอะ นี่นี่ปลาปลาผักผักผักโดนอะไปเวียบวิ่งไปไหนย่าหนีไปให้
เฮ้ย
อีกทีเดียวอ่ะ
ไม่เห็นโอ้โหเอ้ย
นั่นน่ะอีนั่นน่ะอีนั่นน่ะ อ้ายมันเข้าบ้านไปแล้วอ่ะโอ้โหโดนโดนเด็กกัด
มันรอด
นี่ไง
โอ้โหเขาอุตส่าห์วาง
น่ะ
ได้ว่ะผมผมก็ดันจะวิ่งออก
เสียใจจังเลย มานี่ดีกว่ากลับบ้านเพื่อนๆ
วีอีซุดมันโดน
เจลูฉันกับเบนไม่อยู่นะระวัง
Okay, literally all of my teammates are
ด้วย
ครับซื้อของไปหนึ่ง
trolls.
เจลูจะตายแล้วเจลูไม่
อุ้ยโอ้ โอ้ อ่ะ
Shut down.
นะเจลู
อ้ว
ฉอยฉันตายแล้วค่ะ
เอาตายจริงเปล่า
ฉัน ulti แล้วฉัน ulti แล้ว
You have slain an enemy.
เอาอีอีนี่ก็ยิงเจลูใหญ่เลยว่ะ
That was nuts.
เฮ้ยสุด
That's immortal.
ผมติดอะไรวะเนี่ย
Feels bad, man.
เบนเอาเร็วมาดีๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ตาย
เบน
อย่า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 
แล้วหนึ่งชิ้นน่ะ
อย่าอย่าไม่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 เอา
เบล
อ้าวเอาตายกันหมดเลย
โอ้โถเอ้ย
ความหิว
อุตส่าห์ immortal วะ
เฮ้ยตัวใหญ่มาด้วยชิบหาย
แบบ ผมไม่มี skill อะไรเลยเมื่อกี้ <chuckles>
สู้มันสู้มันอีอะไรน่ะเชบาลองก้ามันชื่ออะไรน่ะ
เข้าไป
ไอ้นี่มันชื่อบารอนเซฟดี <laughs> ตัวใหญ่มาก
ฉันอยากใช้อันติจับตัวใหญ่อะมันจับไม่
โหปิดไฟว่ะ
มันมืดมันมืดใส่เลยว่ะ
ได้อะ
มีทุกอย่างแล้วตอนนี้ ulti blink
เออในที่สุดลาเราก็มีประโยชน์แล้วค่ะทุกคนคะ
อุ้ย อุ้ยนั่นจะตายแล้วอีนั่นจะตายผักสวนครัว
สวยมากเจลูปล่อยแมวไปเรียบร้อยของฉัน
อีนี่รับเก่งใช่ไหมตายดอก แต่ละแน่ อีนั่นก็ไปแล้ว
<laughs> จานี้แย่งกันเวอร์
และฉันก็
เออ
ไม่ได้ทำ damage สักทีเนี่ย
ตอนจบใครได้ฉันได้เหรอ
น่าจะบัส
รอดหล่อน
เค ยังเอา
อ่าเจลูได้ตายน้อยที่สุดนะคะ
อืม
Least dead
ทำไมผมไม่ได้อะไรเลย
เท่าไหร่
ได้ได้ไอ้นี่ assist ได้ most assist
อ๋อ assist มันกินบ่ได้ด้วยครับ
<laughs>
โอ้เราตายเราดันจะตายหนึ่งเหรอไม่งั้นได้ตายน้อยสุดไปแล้วเสียใจ
ฉันได้ตายสามอ่ะ
ก็หนึ่ง